ใจกลางกรุงเทพมหานคร บรรดานักศึกษาต่างดำเนินชีวิตกันอย่างมีความสุข
มึงดูฟิล์ม
อยู่มาวันหนึ่ง ท่ามกลางแสงแดดเจิดจ้าและท้องฟ้าที่สดใส ได้มีวัตถุขนาดกลางมีลักษณะคล้ายอุกกาบาตลอยละลิ้วตกลงมาจากบนฟากฟ้าด้วยความเร็วสูง พุ่งเข้าใส่นักศึกษาชายด้วยแรงปะทะที่คาดคะเนไม่ได้
นี่อันนี้ตรงเดียว
หลังจากกลุ่มควันคละคลุ้งหายไป ทันใดนั้นเอง
เอ๊ะ จบเลย
จากหัวหน้าห้องผู้เรียบร้อยและแสนดีกลับกลายเป็นคนก้าวร้าว
เบส ตัวละห้าบาทนะ
หัวรุนแรง
ไอเจเป็นไรวะ
ลักเล็กขโมยน้อย เขาทำให้ทุกคนในมหาวิทยาลัยปั่นป่วน
ไม่เหมือนจับมือเลย
มันก็จะเดินมาจับมือน่ะ
เนี่ยบอกว่าเธอไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวเราจัดการให้ไปไปไปเรา
เราพูดตอนไหนอ่ะว่าเราทำไมอ่ะ
เธออย่าทำอย่างนี้
เอาไปเอิญ
ไม่สวยบอกเขาไม่สวย
ตอนไหนว่าเราสวยเลยอ่ะ
เขามาลองนี่ดีกว่า
อะไรอ่ะ
เมาเมา
เมาเหรอโดนเลยเหรอ
ลองลอง
ชินเลยชินเลย
บอกมันน่าจะ
เขายุยงให้เพื่อนๆทดลองสิ่งเสพติดไม่ว่าจะเป็นเหล้า บุหรี่ ยาอี ยาบ้า ยามาและอีกมากมาย
จับเป็นด้วย
ขณะที่มหาวิทยาลัยกำลังปั่นป่วนนั้น ได้มีชายนิรนามยืนดูพฤติกรรม
พันลงพันลง
เหล่านั้นอยู่อย่างเงียบๆเขายืนมองอยู่นานก่อนจะเดินเข้าไปในกลุ่มพร้อมกับพูดขึ้นว่า
ฮัลโหล
พันลง
เก็บขยะด้วย
เลยเบสเบสออกเสี้ยนเลยนี่เสี้ยนเลย
โอ้ยแม่
นี้วะ ดูเพื่อนดิเป็นไรอยู่คอไม่แข็งอ่ะไม่ใช่แล้วของไม่ดีเพื่อนไปลองไหมอ่ะ
ไอ้ยะ
ทีวีก็มี ทีวีก็มีเขาบอกว่าไม่ดี ไม่ได้ไม่มีทีวี อ้าว ก็รู้อยู่ว่ามันไม่ดีแล้วให้เพื่อนลองไหม ก็ทำไมของมันไม่ดีอะให้ลอง คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วว่ะ ได้เลย
แปลงร่างแปลงร่าง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทันใดนั้น ทันใดนั้นก็มีลำแสงประหลาดปรากฏขึ้น หลังจากลำแสงแห่งความดีใจหายไป ทุกๆอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ยาเสพติดและของมึนเมาหายไป หัวหน้าห้องผู้เรียบร้อยได้กลับมาเป็นคนเดิม มหาวิทยาลัยกลับกลายเป็นมหาวิทยาลัยที่สงบสุข และผู้คนกลับมามีความสุขอีกครั้ง แต่ไม่มีผู้ใดรับรู้ได้เลยว่าบุคคลนิรนามคนนั้นเป็นใครและเขาหายไปไหน
หรอกลับไปเรียนกันเถอะ
ปริศนายังคงเป็นปริศนาต่อไป ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็น แต่เขาก็ได้ช่วยให้มวลมนุษย์ได้อยู่อย่างสงบสุขอีกครั้ง และเมื่อมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น เขาจะกลับมากอบกู้และช่วยเหลือ ช่วยเหลือมวลมนุษย์อีกครั้ง สู้ต่อไปนะ เบสคุง
เรียนให้สนุก มาเรียนด้วยความสุข วันนั้นต้องสำเร็จสมใจ และ
เรียกว่าน่ารัก
สนุกสนาน ในเทศ ใจที่ได้
ยังไม่ถอด
เรียนด้วยความสุขเพื่อทุกความสำเร็จที่ เค บี ยู มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หนึ่งสองสาม